ตอนนี้หนูกำลังถ่ายย่าเทก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไม่ได้ถ่ายหน้าถ่ายที่ย่ากำลังเท ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ต้องปรุงก่อน
ปรุง แล้วย่ากินอะไร
อยากกินไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรา
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ
อืม กินมันตรงไป
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวในโรงงานเส้นนิ่มๆหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องลองกิน คนแล้ว
<laughs> ต้มมึงกินข้าวที่ไหนอ่ะ ทำอะไรให้กินอ่ะ จะบอกนะว่ากินไก่อีกอ่ะ
พ่อบอกว่าไม่มี จบแล้ว